สวัสดีครับ ก็มาอยู่กันที่ สอนแกทไทยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 7 แล้วเนาะคลิปที่ 7 แล้ว ทีนี้นะครับมาบทความต่อมาแล้วครับบทความที่ 4 ในหัวข้อเรื่องแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะครับ <coughs> สิ่งแรกเหมือนเดิมเลย เราก็มาจำบทข้อความที่กำหนดให้นะครับจำ5รอบเหมือนเดิม เดี๋ยว เริ่มจำเลย พร้อมกันนะครับ น้ำฝนมากขึ้นถึง40%ปัญหาที่ทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่แผนกำหนดพื้นที่รองรับน้ำนองแผนงานฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าและระบบนิเวศแผนเผชิญเหตุเฉพาะพื้นที่แผนฟื้นฟูและปรับปรุงสิ่งปลูกสร้างเดิมแผนระยะยาวแผนระยะสั้นพื้นที่แถบต้นน้ำถูกบุกรุกทำลาย แหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติถูกบุกรุก อีก4รอบนะครับ ท่องในใจนะครับ1 2 3โอเค สำหรับคนที่ยังอ่านไม่เสร็จนะครับก็กด pause ไว้ก่อนแล้วก็อ่านได้นะครับต่อมานะครับเรามาดูที่บทความที่4กัน เรามาดูที่ย่อหน้าที่1นะครับย่อหน้าที่1เราจำได้ไหมว่าคำไหนบ้างที่เป็นข้อความที่เขากำหนดให้ เริ่มมากันเลย เมื่อเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2555 เลขาธิการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ เพื่อวางระบบและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำกยน.ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเรื่องแผนระยะสั้นแผนระยะสั้นมีไหมครับแผนระยะสั้น แผนระยะสั้นคือหมายเลข18แผนระยะสั้น และ ระยะยาวระยะยาวตรงนี้นะครับหมายถึงแผนระยะยาวซึ่งอยู่ที่หมายเลข18นั่นเอง โอเค อ๋อ18ระยะสั้น ตึ๊ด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 18ระยะสั้น17ระยะยาวโอเค เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ซึ่งที่ประชุมกยน.ให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ 6 มกราคม โดยอธิบายเริ่มต้นจากที่เห็นนะครับ 18 และ 17 ไม่มีคำเชื่อมอะไรเลย งั้นก็ตัดทิ้งได้เลย มันไม่เกี่ยวข้องเนาะ ต่อมานะครับ โดยอธิบายว่าเริ่มต้นด้วยการพิจารณาปัญหาที่ทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ ปัญหาที่ทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ ตัวหนาอย่างนี้นะครับ มันต้องมีข้อความที่กำหนดให้อยู่แล้ว เราก็ไปดูกันเลย ปัญหาที่ทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่คือหมายเลข 12 12 นี้มีอะไรบ้าง ที่สำคัญคือ D องค์ประกอบนะครับ D ได้แก่ ปริมาณน้ำฝน 40% หมายเลข 11 นะครับ โอเค ส่วนนี้เป็นส่วนขยายตัดทิ้งได้เลย เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยในระยะ 10 ปีที่ผ่านมา ทำให้เกิดปัญหาในการกำหนดปริมาณน้ำในเขื่อนที่จะกักเก็บไว้ใช้ในหน้าแล้ง ปัญหาต่อมาก็ยังอยู่ในปัญหาครั้งใหญ่เนาะ ยังอยู่ใน 12 ปัญหาต่อมาก็คือพื้นที่แถบต้นน้ำถูกบุกรุกทำลาย พื้นที่แถบต้นน้ำถูกบุกรุกทำลาย หมายเลข19 หมายเลข 19 จนไม่เหลือป่าเพียงพอที่จะดูดซับน้ำ อันนี้เป็นส่วนขยาย ปัญหาอย่างหนึ่งคือไม่มีระบบฐานข้อมูลน้ำที่ชัดเจนและแม่นยำว่าจะมีน้ำมากน้อยเพียงใด สิ่งนี้นะครับไม่ได้มีข้อความที่กำหนดก็ข้ามไปได้เลย โอเค ปัญหาสุดท้ายคือแหล่งเก็บน้ำตามธรรมชาติถูกบุกรุก อันนี้หมายเลข 20 ซึ่งทำให้พื้นที่รับรองน้ำลดลง ตัวนี้ไม่มีในข้อความที่กำหนดก็ตัดทิ้งได้เลยเนาะ คำเชื่อมตรงนี้ไร้ประโยชน์นะครับ ยังกีดขวางทางไหลของน้ำอีกด้วย เลขาธิการกยน.กล่าวว่า ปัญหาทั้ง 4 นี้เอง เป็นคือที่มา คำว่าที่มา คือที่มาเนี่ยมันอาจจะพูดเองว่าทำให้เกิดก็ได้ ทำให้เกิด แผนระยะสั้นและแผนระยะยาว แผนระยะสั้นคือหมายเลข 18 ระยะยาวคือ 17 ซึ่งประกอบด้วย 8 แผน บางอย่างประกอบด้วยแผนระยะยาวอย่างเดียว โอเค จากย่อหน้าที่ 1 นะครับ เราจะได้ว่า 12 เนี่ย ประกอบด้วย 11 19 และ 20 ซึ่ง 3 ตัวนี้ทำให้เกิด 17 แล้วก็ 18 นั่นเอง นี่คือย่อหน้าที่1นะครับ ต่อมาในบรรดาหัวข้อทั้ง8หัวข้อนี้เรามาดูกันเลย แผนฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าและระบบนิเวศ ตอนนี้มีข้อความดำเน้นเนาะ แผนฟื้นฟูอยู่ที่หมายเลข14นะครับ 14โดยเฉพาะป่าไม้ในพื้นที่ตอนบนซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้นน้ำสำคัญและช่วยชะลอน้ำฝนไม่ให้ไหลหลากลงมาอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นส่วนขยายเฉย แผนนี้ไปถึง 14 เนาะ เป็นแผนระยะยาว เป็นส่วนประกอบของแผนระยะยาวก็คือ 17 นั่นเองครับ ต่อมาแผนการบริหารจัดการเขื่อนเก็บน้ำและการจัดการน้ำของประเทศ อันนี้ไม่มีเนาะ ไม่มีที่ข้อความที่กำหนดให้ก็ตัดทิ้งได้เลย ในระยะสั้นถือเป็นเร่งด่วนที่จะต้องนำข้อมูลน้ำปีที่แล้วมาใช้พิจารณาปริมาณน้ำที่จะกักเก็บไว้ในเขื่อนที่เหมาะสม ส่วนระยะยาวต้องบริหารจัดการกลุ่มและน้ำในประเทศ สิ่งนี้ก็ไม่มีแผนก็ตัดทิ้งได้เลย ตืดตืดแผนฟื้นฟูและปรับปรุงสิ่งปลูกสร้างเดิมหมายเลข 16 นั่นเอง 16 อันนี้ไม่ส่งขยายเนาะ ปรับปรุงรูปแผนนี้เป็นแผนระยะสั้นและยาว เป็นทั้ง 17 แล้วก็ 18 ข้อ 4 แผนพัฒนาคลังข้อมูลระบบพยากรณ์และเตือนภัย อันนี้ก็ไม่มีเหมือนเดิม ก็ตัดทิ้งไปได้เลย ทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง ต่อมามาดูที่ข้อ 15 นะครับ ข้อ 15 แผนเผชิญเหตุเฉพาะพื้นที่ แผนเผชิญเหตุเฉพาะพื้นที่อยู่ในหมายเลข 15 15 อันนี้ไม่ส่งขยาย ตัดทิ้งได้เลย ตืดตืดส่วนขยาย แผนนี้จะเป็นแผนระยะสั้นและระยะยาวก็คือ 18 และ 17 เหมือนกัน แผนกำหนดพื้นที่รับน้ำนอง หมายเลข 13 13 เป็นแผนทั้ง2ระยะก็คือ 17 และ 18 เนาะ ปีนี้ตั้งเป้าว่าเร่งหาพื้นที่รองรับน้ำให้ได้ถึง 2 ล้านไร่ ระยะยาวต้องพัฒนาแก้มลิงเพิ่มเติมรวมทั้งสร้างฟลัดเวย์ให้ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนขยายก็ตัดทิ้งเนาะ ข้อ 10 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 7 แผนปรับปรุงองค์การบริหารจัดการน้ำก็ไม่มี ระยะสั้น รวมบริการตัดสินใจน้ำสั่งการเรื่องน้ำ ส่วนระยะยาวต้องปรับปรุงองค์กรที่เกี่ยวข้องซึ่งขณะนี้มีหลากหลายองค์กรมาก 7 ก็ไม่มี 8 ล่ะ แผนงานสร้างความเข้าใจยอมรับมีส่วนร่วมในการน้ำเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมเข้าใจและยอมรับแผนต่างๆและได้รับและ ลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นปีกายอันนี้ก็ไม่มีเช่นกัน โอเคจาก 1 2 3 4 5 6 เราจะได้ว่า 1เนี่ย 1 ข้อ 1 นะก็จะเป็น 14 ซึ่ง 14 เป็นส่วนประกอบของ 17 16 15 13 เป็นส่วนประกอบของ 17 แล้วก็ 18 จากข้อ 1 ถึงข้อ 8 นะครับ ทันไหม ถ้าไม่ทันก็กลับรีกลับได้เนาะ อ่ะ มาดูที่ ย่อหน้าสุดท้าย อย่างไรก็ตาม รัฐบาลเองก็บอกว่าถึงจะมีหลายแผนก็ที่เริ่มดำเนินการไปแล้วบ้าง แต่ก็อาจไม่รับประกันได้ว่าจะไม่มีปัญหาน้ำท่วม ถึงมีก็จะไม่รุนแรงเหมือนปีที่แล้ว ดังนั้นเราจะไม่ประมาทต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด จะได้วางแผนเตรียมการรับมืออย่างทันท่วงที ย่อหน้าสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเช่นกัน ไม่มีทั้งข้อความที่กำหนดเลย ทีนี้เรามารวม จากแผนภาพนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง ด้านบน มี 12 ด้านล่างก็มี 17 แล้วก็ 15 16 17 โอเค ตอนแรกนะครับเราก็จะบอกว่า 12 ใช่ไหม ทำให้เกิดอะไรบ้าง ส่วนประกอบของ 11 19 แล้วก็ 20 ซึ่ง 3 ตัวนี้นะครับทำให้เกิดแผนระยะสั้นและระยะยาว 17 แล้วก็ 18 จำได้ไหม อันนี้คือใน ย่อหน้าที่ 1 ต่อมาย่อหน้าที่เหลือนะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 8 นะครับ จะได้ดังนี้ 17 เนี่ยประกอบด้วย 14 แล้วก็ 17 10 แล้วก็ 17 18 เนี่ยประกอบด้วย 13 15 16 โอเค ย้อนกลับไปดูอีกทีนะครับ โอเค ทีนี้จากที่เราทำเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาเขียนลงในแผนข้อความเหมือนเดิม เดี๋ยวเปลี่ยนขนาดก่อน ตืด โอเค 11 นะครับ 11 ทำให้เกิด 17A แล้วก็ 18A 11ทำให้เกิด 17 แล้วก็ 18 เนาะ 12 12 ประกอบด้วย 11D 19D แล้วก็ 20D 13 13 99H ไม่ได้ไปต่อด้านไหนเลย 14 99H 15 ก็ 99H 16 ก็ 99H 17 18 แผนระยะสั้นและระยะยาว ระยะสั้นประกอบด้วย ระยะยาวก่อนเนาะ 13D 14D 15D แล้วก็ 16D ระยะสั้นประกอบด้วย 13D 14 15 15D 16D 19 20 บอกทำให้เกิด 17A 18A นะครับ จะเห็นได้ว่าเราทำมาเยอะแล้ว เราก็จะคล่องขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการทำข้อสอบเก่าเยอะๆ ก็จะทำให้เราสามารถคล่องขึ้น ในการทำแต่ละครั้งก็อย่าลืมตรวจสอบกันอีกรอบนึงนะครับ อันนี้คือการทำคร่าวๆ ไว้สำหรับการเป็นไกด์ในการทำข้อสอบนะกันเนาะ หลังจากที่เราได้อันนี้เราอย่าลืมไปฝนในกระดาษคำตอบนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ